อ่าก็กราบสวัสดีนะครับทุกคน วันนี้มาอยู่กับเกมอ่าอะไรนะผมยังไม่ได้อ่านเลย เฮ้ยมีคนขอเป็นเพื่อนนะเดี๋ยวผมรับเขาก่อนแป๊บนึง ผมวันนี้ผมจะมารีวิว ฮีโร่นะ ฮีโร่ในเกมที่ผมเล่นเนี่ยผมที่ผมถ่ายคลิปเนี่ย มันน่าจะมีประมาณ แปดหรือว่าถึงสิบตัวนี่แหละผมที่ผมเดานะ เดี๋ยว <coughs> เฮ้ยนี่แรงผมนะผมอยู่ที่ไก่สามนะ ถ้าเป็นแรงฟรีไฟหรือว่า ก็น่าจะ Silver นะ Silver สามประมาณนี้แหละ เกมนี้เนี่ยคล้ายๆโมบายนะ คล้ายๆโมบายนะใช้ใช้สาม skill เนี่ย แต่มีโดดเครื่องบินแล้วก็ ฟาร์มของเหมือนฟรีไฟ นี่ตัวนี้เนี่ยเป็นตัวละครแรก ที่โหลดมาแล้วก็จะให้เล่นนะแต่จะรีวิวร่างมันให้ดูครับร่างสองครับนี่ร่างสาม ร่างสามก็เท่นะดาบลำ นี่ ส่วนตัวผมผมชอบร่างนี้ผมดูมันเป็นนักเรียนนักเรียนดี ผมชอบนี่นะร่างนี้นะ แต่คนอื่นชอบร่างไหนก็เม้นด้วยนะครับ ตัวละครที่มาให้ถาวรครับ ให้เล่นฟรี ถ้าให้เปรียบเทียบ กับโมบายนะตัวละครนี้มันจะเหมือนตัวละครไหนวะ โอ้ร่างนี้ก็เท่นะ แต่ผมว่าไม่เท่าไหร่นะ ก็โออยู่ร่าง นี่ร่างนี้ผมก็เท่นะผมชอบหลามันนะ ก็โอเคอยู่ เดี๋ยว ไป เดี๋ยวผมไปต่อที่ตัวที่สองครับนี่ตัวนี้ที่ผมชอบเล่น ก็มันจะเป็นขี่สเก็ตบอร์ดก็ได้นะ มันแรงดีครับ skill สอง skill หนึ่งมันโคตรแรงเลยนี่ร่างนี้จะเป็นร่างสองนะ นี่ก็ร่างสามนะ เท่อยู่ร่างสาม แต่ก็แต่มันก็จะแพงนะมันยังไม่ให้มาวางขาย น่าจะเป็นอัปเดตครั้งหน้านะ นี่ก็เป็น skill ตัวร่างที่ร่างที่สี่นะนี่ร่างที่ห้านะ หกเจ็ด <coughs> ส่วนตัวผมชอบอ่ะ ผมชอบร่างร่างผมเขียวๆนะนี่ร่างนี้ร่างนี้นี่ผมชอบร่างนี้เนี่ย ผมมันดูมันเท่ดี ตัวนี้ก็จะเป็นตัวผู้หญิงนะ ตัวผู้หญิงเนี่ยถ้าถ้าใครเล่นชอบตัวผู้หญิงก็ตัวผู้หญิงเยอะอยู่ ก็น่ารักอยู่นะนี่ร่างนี้ก็น่ารักนะ น่ารักอยู่โอเค ในราคาห้าร้อยห้าร้อยห้าร้อยแปดสิบห้าเพชร ก็จะสามารถเติมได้เหมือนกันนะเกมนี้แต่ผมยังไม่รู้มันเติมทางไหน เดี๋ยวไปต่อที่ตัวที่ตัวที่สี่ นี่ก็สวยอยู่นะที่ผมเหมือนที่ผมว่ามัน skill มันเหมือนแฮนค็อกอะแฮนค็อกในหนังวันพีซอะ ถ้าจะให้เรานะเราเทียบกับ เทียบกับเกมโมบายเนี่ยผมว่ามันเหมือนเรดดี้นะนักยิงอะร่างร่างสองเมื่อกี้เนี่ย เขาก็ทำคล้ายๆกับ โมบายนะผมว่านะ ดูดิ จะเป็นตัวที่ตัวที่ห้านะตัวนี้นี่ผมว่าซางเอ๋อนะนี่ดูดิโคตรโคตรเหมือนเลยซางเอ๋อในโมบายดูดิ ก็น่ารักอยู่นะ ตัวที่หกนะตัวนี้สวยนะเฮ้ยดูดิเขายิงอะไรวะ เฮ้ยโอ้โหไปโดนโดนอะไรเนี่ย ขอโทษโอ้กดเลยไปแล้วบ๊ายบายโอ้โห ยิงไม่ดูตามมาแต่เรือไปโดนคนกระเสย ผมชอบมันตัวนี้เนี่ยแต่ผมไม่ชอบตัวผู้หญิง มิยะเลยเหมือนมิยะในโมบายเลย เปี้ยเปี้ยเลยไม่ ถ้าไม่เหมือนมิยะก็เทลนะ เทลใน อาร์ วี อ่ะประมาณนี้แหละ ไปต่อที่ตัวที่ตัวที่เจ็ดเนี่ยตัวผู้หญิงก็เยอะนะตัวนี้เนี่ยผมให้เรานะผมว่าคาริน่านะ ใช่ปะเออคาริน่านะดูดิ โคตรเหมือนในคาริน่าใน อ่าในเกมโมบายอ่ะดูดิ ก็เหมือนอยู่นะเหมือนคาริน่ามาก ตัวนี้จะเป็นตัวที่ตัวที่ตัวที่เจ็ดนะ ดูวี่ดูวี่สัตว์เลยเนี่ยแต่ไม่ใช่แต่ไม่ใช่ชื่อดูวี่อ่ะก็ทำมาเหมือน ซันครับนี่ผมชอบตัวนี้เนี่ยผมเก็บตังค์ซื้ออยู่ตังค์ผมได้แค่พันพันเหรียญอะ ตัวนี้มันสามสามหมื่นเลยโอ้โหโคตรแพง ดูดิผมโคตรชอบเลย ร่างก็เท่นะ เท่โคตรเท่เลยนี่ผมชอบร่างนี้เนี่ย ดูดิ เท่เกิน เพราะร่างก็จะเยอะนะแต่ผมชอบร่างสอง ร่างสองโอ้อยู่ โอเคนะ โอเคนะครับ ตัวนี้แม่งโคตรเจ๋งเลยดูดิโอ้โหไอสัตว์เอ้ยสูบยาโอ้ยตบมือด้วยอ๋อหุ่นยนต์เหรอ สร้างหุ่นยนต์เหรอ โอ้โหเก่าว่ะ โอเคนะ อ๋อ ผมว่าคล้ายๆกับอืมอะไรนะ เดี๋ยวผมไปดูร่างต่อไปก่อนผมว่ามันคล้าย โอ้อ๋อผมนึกออกแล้วคล้ายโรเจอร์ดูดิร่างนี้เหมือนโรเจอร์เลยมีปืนอยู่ที่แขนนะแต่ผมยังไม่ได้เล่นเลยเหมือน นี่ผมว่าเหมือนคอร์ดนะ คอร์ดในโมบายดูดิหรือว่าเหมือนอะไรสักอย่างอะไม่นอกจากคอร์ดนะเดี๋ยวไปดูร่างต่อไป เฮ้ยคาโตการ์ดเหมือนคาโตการ์ดนะ ดูดิ อ๋อใช่ใช่ใช่โคตรเหมือนเลย เหมือนคาโตการ์ดนะดูดิโอ้มีเสือด้วยโอ้โคตรเท่ร่างนี้มีเสือ แต่ผมเคยเล่นนะตัวนี้เนี่ยมันไม่โหดนะ ตัวนี้จะเป็น ถ้าถ้าจะเทียบในโมบายก็เป็นฮาฮาดิฮาดิสหรือว่าฮาเรอะไรประมาณนี้แหละดูดิจะเป็นพ่อมดที่เสกไฟนะ ก็เท่อยู่แต่ผมไม่ชอบเวทมนต์อะไรประมาณนี้ผมไม่ชอบพ่อมด ไปต่อที่ตัวที่เอาตัวที่ไหนแล้ววะยังไม่ได้นับเลย ตัวนี้เหมือนเหมือนกับฟังโก้อะไรประมาณนี้แหละ ฟังโก้หรือ ร่างนี้ก็เท่นะ โห อะไรวะเซฟเซฟก็มาวะ กระทะกระทะหรืออะไรวะจอง น่าจะเป็น ไอ้กระทะเปล่าไม่ใส่มันทำอะไรของมันวะ ตัวนี้เป็นตัวสุดท้ายนะ ตัวนี้ผมคุ้นๆอยู่นะมันเหมือนฮีโร่ฮีโร่ป่ะวะใส่ปะชื่อชื่อชื่อตัวละครมันฮีโร่ เออ ผมก็ชอบอยู่นะ ชอบอยู่ก็แค่นี้ครับประมาณสิบตัวนี่แหละผมยังไม่ได้นับเลย ผมยังผมยังติดใจผมยังติดใจ หงอคงตัวนี้อยู่เลย ดูดีร่างนี้ก็เท่เลย แต่กระบองยังไม่เข้ากันนะเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวผมหากระบองก่อน กระบองมันจะมี skill กระบองเหมือนกันนะ โอ้นี่ไงนี่ไง โอ้โหมีไฟนี่โอ้เท่เกินดูดิทุกคน เท่เกินดูดิ โอ้โห ผมก็ชอบเลยเดี๋ยวผมจะได้เติมเกมแล้ว แปดร้อยเดี๋ยวผมจะเติม ถ้าใครอยากเล่นก็เล่นได้นะครับมันสนุกนะเกมนี้มันเกมใหม่นะใหม่หรือไม่ใหม่นะผมก็เพิ่งโหลดมาเล่นนะ เล่นไปประมาณอาทิตย์หนึ่งอาทิตย์ปลายแล้วนะก็ไม่ได้ตึงอะไรนะเล่นมันเพลินได้สนุกดี ก็จะมีแค่นี้นะครับ แต่ผมน่าจะเติมน่าจะเติมได้อยู่ ก็มีแค่นี้นะครับฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะ ไม่มีอะไรครับ อ๋อนี่นี่นะเป็นเล่นเล่นดูโอครับเล่นกับเพื่อนก็ได้นะ นี่เนี่ยเล่นทีมนะดูดิ เชิญให้เพื่อนใน Facebook อะไรประมาณนี้แหละถ้ามีเพื่อน มีแซดด้วยแล้วก็มีแคนด้วยนะมีแคนอะไรประมาณนี้ ก็ก็ลองโหลดมาเล่นดูนะครับก็สนุกดีนะ ก็ไม่มีอะไรครับ ก็ แค่นี้ครับฝากกดไลค์กดแชร์ให้ผมหน่อยนะ มารีวิวฮีโร่เฉยๆเผื่อมีใครอยากเล่นด้วย นะครับ